ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม TOAM Online นั่นเองตอนนี้ทางเกม TOAM online เรา ก็มี collabo กับ HATSUNE MIKU นั่นเองนะครับผมเห็นไหมยืนบนเวทีนู่นน่ะ เห็นไหมยืนยิ้มอยู่น่ะ ตอนนี้ทางเกมก็เพิ่ง collab ได้ประมาณสัก 1-2 วันนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับผม เห็นว่ามัน collabo ทั้งทีผมก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมทุกคน นะครับผมทีนี้เราก็ไปดูที่อีเวนต์กันก่อนเลยมา อีเวนต์เนี่ยอยู่ที่โปรทัมนะครับผมนี่ กดเข้าไปคุยเลยทีนี้มันก็จะมีแลกของรางวัลเนาะของรางวัลก็จะมี ตั้งแต่ชุดอวตารของมิคุ ทรงผมมิคุเนาะแล้วก็ดาบหมัดคาถาธนู แล้วก็เป็นดาบสั้นนะครับผมแล้วก็เป็น ตัว emotion ABC นะครับผมเป็นท่าเต้นของ มิคุนะครับ แล้วก็พวกยาปั๊มเนาะแล้วก็พวกเศษออแล้วก็เศษชิ้นส่วนนะครับผมอันนี้คือแจกเยอะมากเนี่ยมี potion ด้วย มีหยาดแห่งชีวิตแล้วก็มีหนังสือลิเวล่าด้วยนะครับผมแล้วก็กุญแจเปรูลูเนาะแล้วก็อย่างอื่นที่ยังไม่สามารถแลกได้นะครับผม ถ้าเกิดจะเข้ามาอีเวนต์นี้เข้ามาอีเวนต์นี้ยังไงก็คือตามเมืองโซเฟียตามเมืองทุกๆเมืองเนี่ยมันจะมีเจ้าตัวฟ้าเนี่ยตัวโปรทำฟ้าเนี่ยถือแบบนี้เนาะ ที่เรากดเข้าไปคุยนะครับผมแล้วก็เลือกอันแรกเนาะให้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับผม ถ้าเกิดใครไปแต่ละเมืองยังหาไม่เจอนี่ผมแนะนำให้มาเมืองโซเฟียเนาะ เมืองโซเฟียก็จะอยู่ตรงข้างหลังเรานี่แหละเวลาเรา warp มาเราก็มองไปข้างหลังเนาะก็จะอยู่ข้างหลังเรานี่ครับผม ลองเดินหาดีๆนะครับผม มันหาไม่ยากมากเนาะ ตามอีเวนต์เนี่ยผมก็จะมาลองลงให้ดูนะครับผมว่าในอีเวนต์มันเป็นยังไงเนาะมา ลองเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอหาปาร์ตี้ลงแป๊บนะครับผมเผื่อตัวเองไม่ไหวเนาะเพราะตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหาปาร์ตี้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคตอนนี้ก็อยู่ในอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราก็หาปาร์ตี้เจอนะครับผมตอนนี้ปาร์ตี้นี่คือหายากมากเลยนะ ผมลงได้แค่ประมาณ200กับ240นะครับผมไม่ค่อยมั่นใจเนาะว่าผมจะทำ damage ให้เพื่อนไหวเปล่า เราก็มารอลุ้นเลยนะครับผมว่าปาร์ตี้จะบ่นเราไหมนะฮะว่าเกี่ยวกับ damage ของเราเนี่ยเพราะ damage ผมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผม buff ก่อน โอ้ยิงได้นี่นะเราก็ยิงไม่ได้ ในอีเวนต์นี่ก็จะมีมอนไหลมาโจมตีเวทีเรานะครับผมเราก็ต้องปกป้องเวทีของเราไปเรื่อยๆเนาะ ระบบก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่ยากมากนะมันจะยากตอนที่มีบอสออกมานะครับผม เราก็ต้องกันเวลาตรงนี้เนาะ6 นาที บอสจะออกมาช่วงประมาณ4 นาที 3 นาทีมั้งครับผมไอ้ผมก็จำไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวเราจะ เร่งเวลาสักหน่อยนะครับผมเพราะว่า เราก็ตีกันนานอยู่นะกว่าบอสจะออกนะพูดผิดเรามากุเลย mini boss ก็จะออกมาแล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับผมนี่เป็นตัวอย่างนี้เนาะ ยิงไปพอบอสตัวนี้มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผม กระสุนหมด โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะเร่งเวลาต่อเลยนะครับผมว่าในอีเวนต์มันก็ นานพอสมควรอยู่นะครับผม ดูที่จะโผล่มาตรงกลางเวลเท่าไหร่อะ240ป่ะ นี่ครับผมโผล่มาแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องมารวมใส่ skill เนาะ ผมก็ใส่ skill ไว้มั่ง โอเคครับผมเป็น อีเวนต์ก็เป็นการจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ผมกด boost ก่อนเข้าอีเวนต์นะมันเลยได้ point เยอะมากเลยนะครับผมเห็นไหม ได้ point มาตั้ง 38,000เนี่ย โอเคเราพิมพ์ขอบคุณปาร์ตี้นะครับผม ก็ออกปาร์ตี้เนาะ ส่วนอีเวนต์ก็จะมีลงประมาณนี้นะครับผมเวลาการพิมพ์หาปาร์ตี้นี่เผื่อใครยังพิมพ์หาปาร์ตี้ไม่เป็นนะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะ ก็เราก็พิมพ์ประมาณนี้นะครับผม เราถ้าเกิดเราก็เว้นวรรคหนึ่งทีถ้าเกิดเราคิดว่าเราลงเวล200ไหวเราลงเวล120อะไรพวกนี้ไหวเราก็พิมพ์เลยนะครับผม200-220เราตำแหน่งอะไรผมตำแหน่ง DPS ครับผมเราก็กดส่งไปเลยทีนี้เราก็ รอคนเชิญเข้าตี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดยังไม่มีคนเชิญเราก็พิมพ์ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะมีคนเชิญเข้าปาร์ตี้เนาะ แต่แนะนำว่าเราต้องพิมพ์บอกตำแหน่งเราถูกนะครับว่าเราเป็นตำแหน่งอะไรกันแน่เนาะถ้าเกิดเป็นแทงก็พิมพ์แทงลงท้ายนะครับผม ถ้าเกิดเป็น DPS เราก็พิมพ์ DPS ลงท้ายเนาะ ส่วนนี่ในอีเวนต์การเล่นอีเวนต์นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมได้ไปที่เหมาะสมเนาะ ตั้งแต่น่าจะถึงประมาณ260นะครับผมจนเวลตันเลยนะเนาะ point boost นี่มันจะรี boost ประมาณทุกๆ12ชั่วโมงต่อ1 boost นะครับผมผ่านไป12ชั่วโมงก็จะรีเรา1 boost เนาะ ถ้าเกิดเรากด boost ก่อนเล่นได้คะแนน คะแนนของ point ในอีเวนต์นี่เยอะมากเลยนะครับผม ส่วนถ้าเกิดอยากได้ point เพิ่มboost ไม่พอเราทำยังไง เราก็มาแลกของอีเวนต์นะเนาะ มาแลกพวกแฟชั่นมิคุนะครับผม เอาไปใส่เนาะเราลงอีเวนต์นี่เราก็จะได้ point เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม ประมาณนี้เนาะ ส่วนพวกอาวุธนี่ผมก็คิดว่าดีอยู่นะ นี่ผมแลกดาบมา เป็นดาบของมิคุนะครับผม อยู่ไหนว่านี่ ประเด็นคือหนึ่งรูเลยนะ นี่เป็นไง สีสวยไหมสีสวยมากเลยนะครับผม ผมไม่ได้แลกอื่นมาดูเนาะ ส่วน orb นี่ก็ประมาณธาตุลม Attack บวก10 Strength นี่บวกประมาณ5เนาะ ความเร็วโจมตีบวกประมาณ750นะครับผมต้านธาตุน้ำเนาะ MP บวก400นะครับผมก็ดีนะครับ คนแบบเริ่มต้นจะไม่มีดาบใช่นะครับผมก็เอามาแลกเนาะ ส่วน กิจกรรม อีเวนต์ collabo ของ HATSUNE MIKU ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะก็หาของมาแลกมาแลกมาแลกส่วนนี่ มีกาชาของมันด้วยนะครับผมแล้วก็ไปที่ร้านค้าออฟทับกาชาเนาะ เป็นไงมีกาชาของ มิคุด้วยนะครับผมแล้วก็ นี่แหละลงอีเวนต์เรื่อยๆก็ไปแลกเศษ orb มาไปตีเศษ orb แล้วก็เอามาสุ่มในนี้นะครับผมเผื่อเราได้ชุด ของมิคุมานะคะ อีเวนต์หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงหมดเป็นเท่านี้นะครับผมแค่มาแนะนำอีเวนต์กิจกรรมของ HATSUNE MIKU นะครับผม ถ้าเกิดคลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับโทรัมต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย